ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม GruBo Channel กันอีกเช่นเคยครับแล้ววันนี้ก็มาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Dynasty Hero กันอีกตามเคยเลยนะครับทุกคนใช้คำว่าอีกตามเคยได้ไหม What? What the fuck? <laughs> ก็วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยเจ็ด นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเปิดไปเมื่อวานนะทุกคนแต่เราไม่ได้มาเล่นใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาแจกโค้ดประจำเดือนกันทุกคน ก็ที่ผมสมัครใหม่มาเพื่อที่จะมาใส่โค้ดประจำเดือนนะครับ เราจะมาดูกันว่าโค้ดไหนยังใช้ได้อยู่เนาะทุกคนก็วันนี้เราจะมาพิมพ์ให้ดูทุกโค้ดเลยนะครับที่ที่ผมมีนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าช่องอื่นเขามีเยอะกว่าผมไหมแต่ว่าผมมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปผมก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นเป็น หนึ่งพัน sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่คอยสนับสนุนคอยรับชมคลิปผมตลอดมานะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็สามารถกดติดตามชมผมได้เลยนะครับ ทุกคนก็เผื่อมีสาระความรู้ดีๆอะไร เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเราจะมาแนะแนวกันให้แบบละเอียดละเอียดกันเลยเนาะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ไปเริ่มชมคลิปกันได้เลยครับ
A few moments later.
ก็เดี๋ยวเราจะมาให้โค้ดเลยนะฮะ โค้ดแรกของผมก็จะเป็นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ กดเข้ามาตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนาะ กดตรงหน้าโปรไฟล์ตัวละครนะฮะ เนี่ยมุมซ้ายบนนะครับ ขึ้นมาเนาะ รหัสของขวัญนนะครับ นี่แล้วก็จะมาใส่กัน อันแรกก็จะเป็น Z B C U I A S R โอเค นี่ โอ้ได้เศษแดงมา ยี่สิบ เลยนะครับทุกคนก็เยอะนะ เยอะนะ เยอะมั้ง <laughs> ต่อไปนะฮะ J Z F I A S M C เอ๊ะทำไมหน้าตาโค้ดคุ้นๆจัง โอเค ได้เศษทองมา สิบห้า เศษนะครับ ขุนพลทอง แล้วก็ได้หีบ อ่า หีบอัญมณีสีส้มนะครับ ก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นสมบัติ เป็นอาวุธนะโหทำไมยังใช้ได้หมดเลยนะ อันนี้หน้าตาโค้ดนี้เป็นโค้ดเก่าหมดเลยนะ I J X K N F A V โอเค โอ้หกสิบเศษนะครับ ตอนนี้เป็น แปดสิบ เศษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เศษตัวแดงของเราเนาะ โอเค ต่อไปนะฮะ T E A C H E R S นี่นะครับ โอเค ได้มาอีก สิบ เศษนะครับ เป็น เก้าสิบ แล้วเนาะทุกคน ใกล้จะถึงความฝันแล้วนะครับ เพราะว่าตัวแดงใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เศษนะครับ ในการแลกเนาะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น X A S D J O D นะครับ ตึง โอเคครับ เป็นเศษตัวสีทองนะครับ N N F A
ข้าเก่งกว่าเปียวซีนะ
S N F อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นโค้ดเก่าเกือบหมดเลยนะที่ผมพิมพ์ๆอยู่นะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่เนาะตอนนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเว็บบาคาร่า <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เป็น วี ไอ พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ แหมเดี๋ยวก็จะมาว่าผมเล่นการพนันไม่ใช่นะ ผมแบบผมสายดูหนังเถื่อนนะครับ ก็ดูหนังแบบหนังชนโรงหนังอะไรเงี้ย ผมไม่ดูแบบในโรงนะ ผมมาดูของฟรีเนาะ ก็จะเห็นโฆษณาพวกนี้บ่อยหน่อย โอเค วี ไอ พี แปดแปดแปด นะครับ ต่อไป ยังใช้ได้อยู่นะฮะ วี ไอ พี เก้าเก้าเก้า โอเค แล้วก็ วี ไอ พี สองพันยี่สิบสอง โอเคครับ ก็ยังใช้ได้ทุกอันเลยเนาะ ดี เอช แปดแปดแปด นะครับ อันต่อไป ผมอาจจะไม่ได้เรียงนะทุกคนก็ตามมีตามเกิดนะครับ วี ศูนย์ สอง เคนนะครับ วิเคน โอเค จี ไอ เอฟ ที ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม โอเค G ศูนย์ I ศูนย์ F ศูนย์ อ้าว G ขออภัยครับ ศูนย์ I ศูนย์ F ศูนย์ T สี่ นะครับ ตัวพวกนี้สามารถหาได้ตามหน้าเข้าเกมเลยเนาะ อ่า ตัวพวก G I F T อะไรเงี้ย แล้วก็ Happy นะครับ H หก A หก P หก P หก Y
นายท่านมุ่งหน้าไปสนามรบกันเถอะ
ต่อไปนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า C O D E เนาะ โอเค ต่อไปนะฮะ O W E R O W โอเคครับ อันนี้ก็ยังใช้ได้นะทุกคน ก็เป็นเศษตัวทองสิบนะครับ P Z F A Q N Z นะครับ โอเค ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นโค้ดเก่านะทุกคน เป็นโค้ดเก่าหมดเลยนะครับ ก็แต่ว่าจริงๆ อันนี้ผมก็เอามาจากพี่ก๊อฟอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเป็นโค้ดเก่าเนาะทุกคน นี่จะมีโค้ดใหม่เป็นอันนี้นะครับ ศูนย์ T
สักวันหนึ่งข้าจะต้องเก่งกว่ากวนอูพ่อของข้าให้ได้
เก้า U เจ็ด D R C A L R เก้าหกเจ็ดห้า อ้าวกิจกรรมหมดอายุนะครับแพ็คนี้หมดอายุแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น สาม เจ หก นะครับ แล้วก็ คิว สองเก้า เอส จี หก คิว แซด นะครับแล้วก็ เอ็น หก เจ สาม โอเคหมดอายุเหมือนกันนะฮะ อันนี้อันต่อไปนะครับ สอง ดี ห้า ที สาม แล้วก็ ที หก เอส เอ ดี สี่สอง เอฟ เจ็ด นะฮะ หืมไม่มีรหัสแพ็คเดี๋ยวนะขอทวนใหม่ สอง ดี ห้า ที สาม ที หก เอส เอ สอง ดี ห้า ที สาม ที หก เอส เอ อ๋อ เอส เอ สาม ดี นะครับ อ้าวต้องพิมพ์ใหม่หมดเลยเหรอ iPhone นี่มองไม่เห็นนะ สอง ดี ห้า นะฮะ ที สาม ที หก เอส เอ สาม ดี สี่สิบสอง เอฟ เจ็ด โอเคหมดอายุเหมือนกันนะครับก็ต่อไปจะเป็นโค้ดสุดท้ายแล้วเนาะทุกคน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโค้ดเก่านะครับ Z A Z นะครับแล้วก็ X K V R Q C ตัวนี้น่าจะเป็นเศษแดงไหม ไม่ใช่แต่ว่าเป็นโค้ดเก่านะฮะโอเคครับก็จะมีคร่าวๆอยู่ประมาณนี้เนาะทุกคนก็ จะใส่ได้ใส่ได้เกือบทั้งหมดนะครับจะใส่ไม่ได้แค่สามอันเนาะทุกคน ทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณสิบแปดโค้ดนะครับใส่ไม่ได้อยู่แค่สามโค้ดเนาะ ก็จะมีสิบแปดโค้ดทั้งหมดเนาะตอนนี้ก็ยังเป็นสิบแปดโค้ดเก่าที่ยังใส่ได้อยู่นะครับทุกคนก็สามารถไปกดรับโค้ดตามผมได้เลยนะฮะก็จะขาดเศษอยู่ประมาณสามสิบเศษตัวแดงนะครับสามารถซื้อเอาได้นะครับจริงๆตัวแดง เนี่ยมันจะมีร้านค้านะเป็นร้านค้าขุนพลนะครับเนี่ย หาซื้อเศษตามนี้ก็ได้ครับเนี่ยสุ่มๆหาดูนะฮะก็อยากเล่นก๊กไหนนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็แลกเอาเนาะทุกคนก็เอาตัวแดงมาเปิดเล่นก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้ตัวแดงค่อนข้างจะทำง่ายเนาะทุกคนก็ สำหรับใครนะครับที่ ก็เข้ามาเล่นใหม่นะฮะก็สามารถเล่นตัวแดงได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มเล่นกันสักสองครั้งนะฮะ ให้โลกรับรู้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวอาจจะมีแผนได้กลับมาเล่นแบบกลับมาเล่นอยู่นะ จริงๆก็ คิดถึงอยู่นะ วันนี้ว่าจะเล่น อันนั้นเล่นอ่าโหมดอันนั้นอยู่อะ โหมดศึกราชา <laughs> เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปแอบเข้าไปเล่นอยู่นะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้เนาะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดแต่ประการใดหรืออย่างใดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะทุกคนเนาะก็ถ้าหากใครชอบนะครับ ผมก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะทุกคนเนาะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ